ครับสวัสดีครับจากร้านมิกเลสนะครับผมวันนี้จะมารีวิว Keyless นะครับผม Push Start นะครับผมติดตั้งใน Toyota Innova คันนี้นะครับผม นะครับ ครับเรามาดูฟังก์ชันแรกครับผมเดินเข้ารถรถคลายล็อกเดินออกนอกรถรถล็อกนะครับผมนะครับอันนี้รถคลายล็อกอยู่นะครับจะเดินออกนอกรถนะครับผม รถจะทำการล็อกให้นะครับสังเกตได้จากไฟเลี้ยวนะครับผมพอเราเดินเข้าหารถนะครับรถจะทำการคลายล็อกให้นะครับผม สังเกตจากไฟเลี้ยวนะครับผมอันนี้รถคลายล็อกแล้วนะครับ เดินออกนอกรถอีกรอบครับผมรถจะล็อกให้อัตโนมัตินะครับ สังเกตจากไฟเลี้ยวที่กระพริบนะครับผมอันนี้รถล็อกแล้วนะครับผม ครับฟังก์ชันต่อมานะครับผมจะสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับผม อันนี้รถล็อกอยู่นะครับผมกดสั่งสตาร์ทครับผม รถทำการสตาร์ทให้แล้วนะครับผมสังเกตได้จากเสียงเครื่องยนต์และตัวไฟหน้าที่ติดนะครับผมในขณะที่รถสตาร์ทนะครับผมก็จะล็อกประตูให้นะครับ ต่อมาจะสั่งดับครับกดสั่งดับครับ รถได้ทำการดับแล้วนะครับผมสังเกตได้จากเสียงเครื่องยนต์ที่ดับไปนะครับผม ครับฟังก์ชันต่อมานะครับผมเรามาดูวิธีการใช้ปุ่มสตาร์ทกันบ้างนะครับผมนะครับ กดครั้งที่1นะครับผมจะเป็นไฟ ACC นะครับผม กดครั้งที่2จะเป็นไฟ on นะครับผมสังเกตได้จากหน้าปัดนะครับผมนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับผมจะเป็นการดับนะครับผม นะครับวิธีสตาร์ทครับผมเหยียบเบรกครับกดปุ่มสตาร์ทได้เลย นะ อันนี้รถสตาร์ทแล้วนะครับผมสังเกตได้จากรอบเครื่องยนต์นะครับผมที่ขึ้นไปนะครับ วิธีการดับครับผม เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับ รถได้ทำการดับให้แล้วนะครับผม ครับฟังก์ชันต่อมานะครับผมเรามาดูเรื่องระบบความ safety กันนะครับผมตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับผม นะครับสังเกตได้จากไฟเลี้ยวนะครับผมเกิดการโจรกรรมหรือการแงะโดยไม่ได้ผ่านรีโมทนะครับผม จะทำให้รถนั้นไม่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับผม มีงัดแงะนะครับผม นะครับ จะสังเกตได้ว่าไซเรนจะทำงานทันทีนะครับผมนะครับ แล้วเรามาดูที่ปุ่มสตาร์ทครับผม นะครับ กดที่ปุ่มสตาร์ทนะครับไฟไม่จ่ายนะครับผม ต่อให้เหยียบเบรกนะครับผมรถก็จะไม่สตาร์ทนะครับผม ผมเหยียบเบรกแล้วนะครับ วิธีที่จะทำให้สตาร์ทได้นะครับผมเราต้องคลายล็อกที่ถูกต้องจากรีโมทก่อน นะครับ เราสามารถคลายล็อกนะครับผมคลายล็อกแล้วตอนนี้เราก็สตาร์ทได้นะครับ กดปุ่มสตาร์ทได้เลย รถทำการสตาร์ทให้แล้วนะครับ ครับต่อมานะครับผมเรามาดูฟังก์ชันการเปิดฝาท้ายนะครับผมตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับฝาท้ายก็ไม่สามารถเปิดได้นะครับผม นะครับกดเปิดที่ฝาท้ายนะครับผมไม่ได้นะครับผม วิธีที่จะเปิดฝาท้ายได้ครับกดคลายล็อกครับผม กดคลายล็อกแล้วสามารถเปิดได้นะครับ นะครับ ตรงนี้ ฝาท้ายเปิดได้นะครับ เมื่อเราล็อกแล้วก็จะทำการล็อกให้อัตโนมัตินะครับผมไม่สามารถเปิดฝาท้ายได้ นะครับเปิดฝาท้ายไม่ได้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติด Keyless แบบนี้นะครับผมติดต่อได้ที่ร้านเมกเลช็อปทั้งสองสาขาครับขอบคุณครับ ครับฟังก์ชันต่อมานะครับผมเรามาดูวิธีการใช้รีโมทในขณะที่รถสตาร์ทนะครับผมนะครับกดสตาร์ทครับผม อันนี้รถทำการสตาร์ทแล้วนะครับผมเรามาดูที่ตัวกรเซ็นทรัลล็อกนะครับผม นะครับตัวนี้นะครับผมกรเซ็นทรัลล็อกนะครับกดล็อกครับผมนะครับเซ็นทรัลล็อกจะไปที่ล็อกนะครับผม กดคลายล็อกครับผมนะครับ กดล็อกครับ นะครับกดคลายล็อกครับผม ฟังก์ชันนี้สะดวกสบายมากๆครับสำหรับมีผู้โดยสารนั่งมาด้วยนะครับผมแล้วสามารถให้ผู้โดยสารนะครับนั่งอยู่ในรถในแอร์เย็นได้เลยครับ ส่วนคนขับนะครับผมลงไปทำธุระได้นะครับจะสาธิตให้ดูนะครับผม นะครับลงจากรถนะครับ จะสังเกตได้ว่าเมื่อลงจากรถแล้วรถยังสตาร์ทติดอยู่นะครับผม ทำการกดล็อกครับ รถล็อกแล้วนะครับผมก็ลงไปทำธุระได้เลยนะครับผม นะครับ เมื่อเราทำธุระเสร็จนะครับผมเดินเข้าหารถนะครับ เดินเข้ามาที่รถรถก็ยังล็อกอยู่นะครับผม ทำการคลายล็อกครับ เมื่อทำการคลายล็อกแล้วก็สามารถขับรถต่อได้ครับ